สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี พอกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนสวยๆ สุ่มเลยเมื่อวานนี่ดูดน้ำน้องขึ้นมา เอ้ยหมักแตงแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> แตง แตงจริง ดูดขึ้นมาถ่วมไปเลยได้เท่านี้ เท่านี้น้ำบ่อนะเพิ่นได้ เพียอยากเข้าอีกแล้ว มาเก็บเอาผักพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีมีเมนูป่นปลา ที่ตึกได้เมื่อวานนี่แหละจ้ะ ก็สิเอามาป่น ว้าโถผักค่ะ เมื่อวานนี่ก็เก็บไปหลายเติบผักนะก็ เก็บไปคั่นส้มเป็นกระซ้ำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเก็บใหม่ แต่ว่าบ่ได้เก็บเท่าเมื่อวานดอก ผักหอมป้อม ยิ่งลิยิ่งงามใบมัน ให้มันแตกขึ้นมาใหม่หั้นนะพี่น้อง บ่ได้ลก ลิเอาแต่อันนี้มัน เบี้ยพริกก็สิปลูก ก้นนั่นน่ะปลูกเอา แมงแค้นพม่าหาอิหยังมัน แข้งตัวน้อยๆ เข้าเบี้ยพริกหั้นละ อืมคิวๆ เอาผักอันนี้ก่อน ผักชีลาวนี่ ย้อนๆนะ มันก็ป่น <laughs> เอาไปเท่าใดก็บ่เคยเบิดพี่น้องเอ้ย บ่อนใดมันหนาบ่อนใดมันถี่ กินกับป่นปลา ปลาในหนอง อื้อ ผักสลัด สมงามแท้เนาะพี่น้อง พอเลย อยากกินยามใดก็เก็บเอา อ้าวดูความงาม โอ้พี่น้อง แตกขึ้นมาใหม่ ช่วงนี้ก็ไปประหยัดเงินไป หลายเติบ พอบ่ได้ซื้อ ช่วงที่มันอึดอีหลีนั่นก็คือช่วงเดือนสามเดือนสี่พี่น้องเอ้ย อึดแหละแนวอยู่แนวกินกบเขียดก็หายากบัดนี้ กลเอาเบิดได้บ่อนอื่นกะบ่อนที่อันนั้นก็เลาะกลเอาเบิดแล้วมันก็อยากเบิดนำแหละ ไปก็บ่ค่อยได้แล้วพี่น้องเอ้ย ขุดกบกับบัดนี้ แตงนี่คือหน้าอันใหญ่แท้ เอ้ามีเลยหน่วยใหญ่ก็มีเลย <laughs> เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้หน่วยใหญ่ ใหญ่เด้อได้ในซ้ำนี่นะเด้แตงอืมทางไหนก็ได้นะกำลังจับน้องน้อยเอ้ยมาเด้อกินหมักแตงนี่นี่น้องหมากหน่อยตัวงามตัวบ่อเออนี่เห็นเห็นไรสองหมาบางอันบางต้นก็ขึ้นข้างอยู่สิปลูกบักแตงอันน่ะบัดนี้สิลองลงใหม่คันซุมนี้เบิดซื้อในอันบักแตงหน่วยปุ้มๆโอ้ยบ่งเขาอะไรนี่เห็นบ่มีบ่งเขาอ้าวขึ้นจับห้าวได้ชูเอาผักหอมป้อมอีกก่อนจักหน่อยจักหน่อยมันขั้นต้นใดที่มันเป็นดอกเอาไว้หว่านอีกนี่ก็กินเป็นไดอืมจะใบใหญ่ๆปีใหม่พี่น้องเอ้ยพันปลาอีกว่ากันไป <laughs> ผักงามเด้หลายคนก็กลับบ้านละบ่หรือยังบ่ทันได้กลับใกล้ๆพุ่นแหล้วเนาะไกลหลายก็รถติดอีกเทศกาลปีใหม่เข้าดงเข้าดาวอ่อนๆโอ้ยสวยอยู่กินก็แซ่บแซ่บคือว่าบ่ได้ขมบ่ได้หืนบ่ได้อันนั่นเลยกรอบๆเด็ดไปมันก็แตกขึ้นมาใหม่พอเลยพี่น้องเอ้ยได้ผักบัวกลับมาเที่ยงหน้าบ่ดาวก็มาอนามัยพี่น้องเอ้ย อนามัยสวน
หกพี่น้องเอ้ย
มันหกมันเหือ
ตุ้งตุ้งตุ้งอยู่นี่แหละได้บ่ทันได้เก็บได้หยัง
สิจูดบ่นี่บ่
บ่ละจะเอาไปจูดทั้งใด สิปวดทั้งนั้นทั้งนั้นก็แบกโคกก็ดอก
เนี่ย บอนหัวเก่าได้เลย
มีทั้งยา ถ้ากระสอบขาดนี่
นี่กระสอบนี่เรา อันนี้ใส่งานบ่ได้เลยบ่บัดนี้ทิมแล้วบ่นี่
บ่บ่ บ่ได้บ่ได้
ใส่ไปแล้วเนาะ แต่หัวแหละที่เฮ็ดเทือนหัวละพี่น้อง มาทาสีเฮือน ก็มีเท่าไรอันผู้ใดเนี่ย เอาไว้ใช้ ถิ่มแล้วเนาะจูดแล้วเนาะ มันเหลือแต่เล็ก ผู้เท่าไรอันผู้ ซื้อมาให้เขานะ
ถ้ายังน้อยเอาไปกิ่งเด็ดเห็ดรถ
<laughs>
ทันใดอันนี้นะคักและโอ้ยสุดใจ
ใครยังน่ะ บึ้
ยุ่งแน่นและ
นเลยว่ะ ดึงลงมาบ่ได้เลยบัดนี้
ยังบ่ทันเบิ่ง
เบิดว่าบักคามน่ะ ไม่ซึ้งอะนะ
ขาดอยู่ใช่ไหม ขาดดิ
อ่ะ ก็มาอยู่นะหกงานเครื่องบวกของพ่อแห้ง
มันยำนะยังไปคนมันมา
<laughs> กดมาแต่หวยผู้ได้พี่น้องเอ้ยคนน้ำปูแต่อ่อนมันนะ แล้วเพิ่นโอ้ยมันขึ้น โอ้ยส่วนมักนาวเฮานะ สิเอาไปปลูกบ่อนใหม่บ่บักนาว
เออ
ผักอีเลิศสิปลูกบ่อนใดวะ ปลูกหลังห้องน้ำผัดเป็ดกินอีก ปลูกทางนั้นบ่ ก็หวบ มันโพดมันโพ ถ้าได้ขึ้นต้นได้ก็จะว่า ถ้าเพิ่นสิลงมาได้ ดึงออกจากต้นมักซิดามักซิดาแซ่บ ปีนี้ก็เป็นหลายเด้อบักซิดาน่ะกินจนว่า คนมาเกี่ยวข้าวเนาะ พาลูกพาหลานมาเต็มเบิดเลย เลี้ยงบ้านนี่แหละ เลี้ยงเด็กน้อย
มากก็ต้องแหว
แล้วมาก็ต้องแวขอ ขนาดว่ามือว่ามือซื้อนี่เข้ามาเบิ่งว่าว่า หมอนิ้วกับอันนั้นเด้โซยังมาขอโอ้ยว่ามันบ่มีเบิดละสู้ว่ะ บ่นะเฮาเห็นอยู่เขาว่ะ เอาโลดว่ะ
พาเขามาบ่
เออ
ได้อยู่ติ
เขาก็ได้ช่องสามหมากบ่
ดิบๆนี่
หมากดิบๆน้อยๆแข็งๆอยู่แหละสู้กินเด้อสู้บิดไปว่ะ โอ้ยหมากหาวมันพอยากได้มาเอาเด้อพันมัน หมากหาวมันหลาย ปลายม่วง โอ้ยเฮาก็ไปตัดอันบ่แล้วเฮาตัดไปเสียบทางทางหน้าน่ะเนาะ ให้มันเป็น กับมันลำมัน อืม กุบเลย อืมหมาขาวอยู่เพิ่งบ่ ต้นม่วงกับบ่หลายปีนี้ พอมันเป็นบ่เฮิงเด้ก็นั่นน่ะ พังเบิ่งปีนี้สิเป็นหมากอยู่บ่มันบาปีเป็นแม่นอหลีพี่น้องเอ้ย บาปี ปีนี้มันต้องเป็นปีนี้ ปีกายบ่เป็นจักหน่วยเลยเนาะ ดอกก็บ่เป็นบ่ ดอกก็บ่มีปีกายนี่พี่น้องเอ้ยปีปีขึ้นหลังอันโอ้ย บุญบรรณโมงบ่กลับออกมา ทั้งลมทั้งฝน เก็บเป็นได้ไปกระซ้ำเนาะต้นเดียว ต้นม่วง หิว <laughs> หมกบวบก็ยังมีอยู่ได้นี่ทางนี้นะ เดี๋ยวที่พี่น้องว่าจะแกงหน่อไม้ ซื้อเฟืองมากับมืออื่นพุ่นละสิได้ลงเสื้อพี่น้อง มื้อนี้ แซ่ ปลูกทางข้างของน้ำบ่
อืม
พูนข้างปลูกปลูกทางข้างข้างมัน เท่านี้ถือว่าห่มกะโอเคแล้วได้แล้ว พี่น้อง ลงไปพาติกไปยัง ไปเบิ่งท่านว่าหน่อยก่อน ตื่นหรือยัง เอ้าลูกข่อย มานอนอยู่พี่พี่น้องเอ้ย นอนอยู่ทางพี่ โอ้ยกิ้งไปกิ้งมาหมอก็ได้ ว้าเหี่ยวพอพ่อเหี่ยวอ่ะนะ พอได้เปิดแอร์ดอกน้องอากาศก็พอดี นะ ให้เพิ่นนอนจนเพิ่นกว่าเพิ่นตื่นเองเพิ่นพุ่นละ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณที่มาเบิ่งมาชม